สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้มาหาน้องแนนนะคะ เรียกสูตรคำนวณแม่นๆนะคะ ที่ทุ่งนานะคะ ที่ทุ่งนาค่ะ
ลงด่วนด้วย
สวัสดีค่ะ อาจารย์อู
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะ
อย่าลืมครับ875ครับ
ค่ะ875ค่ะ
ผม
ป้าทิพย์ Channel นะคะ มาตามแนวทางนะคะ น้องแนนอยู่กลางทุ่งสูตรคำนวณเด็ดๆนะคะ ไปตามด้วยกันเด้ออย่าลืมเด้อเข้ามา
ใจเย็น
นะคะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ป้าทิพย์ Channel ด้วยค่ะโอ้ยคือฝ่าวถึงนอกพี่น้องเลยคือว่าถ่ายในน้อง
ตอนนั้นได้จะใบงวดว่าหัน
ได้10 ใบ
ได้10 ใบโอ้
โทษ
59ได้10 ใบ
59ได้10 ใบ
9ได้10 ใบ
ค่ะเพราะว่าเลขประจำวันอังคารมันเคยออก59ว่าน้องแนนเคยถูกปีที่แล้วมันก็ออก59วันอังคารถ้าหวยออกวันอังคารมีเลขมี5มี9วันนี้ก็ติด5ข้างบนอ่ะติด6อีก6จะมา2ตัวอีกข้างบนอ่ะคุณจะชอบแบบว่า667หรือ669เนี่ยแต่น้องแนนชอบ669
669
เพราะว่ามันออก606 662แล้วก็665ก็เหลือ669
เดี๋ยวจะให้น้องแนน
คำนวณให้เลยค่ะ
คำนวณสดๆเลยเนาะ
ทางนี้เลยนะคะ
ครับผม
โอเคมาไล่เงินเลยค่ะ
มาไล่เงิน
น้องแนนซื้อตัวไหนนี่
ขายก็ได้
สวัสดีค่ะ
โอ้เยอะแยะเลย
สวัสดีค่ะเสื้อ
เอาเสือไประบาดเธอนี่เสือผู้เบา
เสียผู้เบาข่อยเด้อวันนี้ผู้เบาเสียผู้เบา
ได้เสือผู้เบามา
เสียผู้เบา
กดไลค์กดแชร์ครับเรามาที่อำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมา
ช่องของไอ้
น้องแนนนะคะ
ว่าไม่ตรงปก
กลางทุ่งอำเภอประทาย
วางวันนี้แจ่มใสใช่ไหมคะ
ไม่คนในรูปไม่ตรงปกอ่ะ
อ๋อไม่ตรงปก
ใช่
โอเค
น้องแนนทำไมสวยจังเลยวันนี้
นั่งตรงนี้
นั่งก่อนแล้วจ้ะนั่งก่อน
น้องแนนที่งามเพียงวันนี้
ปากกากับกระดาษที่ใส่จ้ะเตรียมพร้อมมาเลยจะคำนวณสูตรสดๆเลยค่ะ
สดๆเลย
โอเคนะคะ
อ๋อนี่ตัวน้องแนน
สดๆไม่ต้องผ่อนเนาะ
มันย้อนแสง
แล้วงวดหน้าไปที่บ้านน้องแนนเนาะงวดนี้อยู่ที่แล้วน้องแนนจะไปประจำที่บ้านค่ะ
อ๋อค่ะสวัสดีค่ะ
ใส่ไม้บ่ครับท่าน
ใส่ไม้บ่
เอาไม้เอา
เสียงดังอยู่ดอกเนาะ
น้องแนนเสียงดังฟังชัดอยู่แล้วเอาแว่นตาคืองามแท้
ขอใส่แว่นนะคะเลี่ยมตา
โอ้ จะบะเชงเลยจะบะเชงเลย
ว้าวว้าวว้าว
จะบะเชง
ไหนไหนกระดาษเอามาให้น้องแนนดู
มารอบนี้เป็นไงคะ สวยขึ้นไหมคะ
สวยขึ้น
เพราะ59แล้วล่ะค่ะ สวยเพราะเลข59งวดที่แล้วนะคะ เลขประจำวันอังคาร
นี่59เป็นเหตุ59เป็นเหตุสังเกตได้
ให้สวยค่ะ วันนี้ก็จะ69ใหม่ก็มาลองดูจะคำนวณตรงนี้ให้ดู
สวยเพราะแหวนนั่นแหละ
สดๆโอเคค่ะ ขอปากกาทีมงาน
ขอกระดาษ
กระดาษคำนวณให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เร็วๆหน่อยครับ
ถ่ายเอกสารยังว่าถึง เร็วเร็วเร็วเครื่องถ่ายเอกสาร กระดาษปากกาเนี่ย
เลขคำนวณน้องแนนเนาะ
สดๆกับเขาหาเก่าอยู่เนาะกับปื้มอยู่ได้ว่าหวยวันอังคารเลขประจำวันอังคารหวยจะออก59ก็ออกหาเก่าแต่ของหมดซื้อว่างหัน
งวดนี้ก็ออกวันอังคารที่เก่า
วันพุธค่ะ
วันพุธ
เลขประจำวันพุธหนูน้องแนนก็บอกได้เลยว่าเลขจะติด5จะ5อะไรก็ลองมาดูกันจะคำนวณให้ดู
จ้ะ
ณจุดนี้
จ้ะน้องแนน
คนที่
เต็มคาราเบล
FC ตามก็คือตามก็จะส่งไปทางไลน์เนาะ
ครับผม
มีFC เขาสิตามน้องแนนตลอดเขาสิถามเนาะจากมื้อนี้งวดนี้บ่ได้ลงช่อง YouTube แน่เขาก็ติดตามทางไลน์น้องแนนบอกว่าหาเก้าเด้อหลวงพ่อก็ยังถามหลวงพ่ออยู่โคราชหลวงพ่อว่าโอ้ยเขาก็อีกคักอีหลีเนอโยมหาเก้าว่าซั่นก็โอเคน้องแนนก็ปลื้มอยู่ว่าก็ยัง
ทั้งสวยทั้งสวยมือนี่ก็ฟาดขึ้นแน่ด้วยครับคุณผู้ชม
อันนี้ขอเขียนทับได้เลย
ได้เลยครับ
ได้ครับผม
ลองมาให้เรียบร้อย
อ้าว665มาคำนวณสูตรให้ดูสดๆนะคะ กับ59ข้างล่างนี่
ก็สงวนลิขสิทธิ์บอกครับ
ค่ะให้เบิ้งได้ค่ะ
บอกครับ
ค่ะ
บ่แพงสูตรนะครับ เอาไปใส่เอาไปเลียนแบบน้องแนนได้
พี่น้องที่จำได้บ่
มือซ้ายเรียกทรัพย์ด้วย
59ค่ะ อันนี้นะคะ
เพิ่นใส่แว่นผมนี่จำได้บ่
ใส่แว่นงานจำไม่ได้
วันนี้จะติด7กับ5ล่าง
โอ้
นี่น้องแนนคำนวณสดๆเลย5กับ7เพราะว่าเลขข้างเลข10แต้มล่างที่น้องแนนเคยทำไล่ให้ฟังเนาะ64ออกไปแล้ว28ออกไปแล้ว37ออกไปแล้วที่ว่าน้องแนนเฮ็ดเข่า37นั่นแต่มันมาไล่ออกน้ำก้นว่า37ล่างน่ะ
ครับ
ตอนงวดฟ้าห้องน่ะจำได้ว่า ฟ้าห้องอ่ะนะเจ้าเล่นนี้น่ะ37ล่างอ่ะเบิร์ดเดียวลอนๆเนี่ย
ข่อยจำได้จนว่า
37
เพราะว่าบางคนก็
แล้วก็มาออกหาเก้า
อันนั้นไว้หลายโพดสาบ้านไว้หลายโพด
วันนี้เหลือเนี่ยเลข10แต้มล่างเหลือ55นะคะ
แต้มล่าง
55เนี่ยมางวดนี้มันติด5
จ้ะจ้ะ
ขอประทานโทษเหลือกับ91 เนี่ยเหลือแค่2หางเลข10แต้มล่าง
จ้ะ จ้ะ
เนี่ยน้องแนนเฮ็ดเขาไปเลยเนี่ย10แต้มล่างออกตามที่น้องแนนมาเลยหวยข้างล่างก็คือข้างล่างน้องแนนไม่ได้บอกว่าข้างบน ถ้าหวยข้างบนนี่ มาดูกันวันนี้3ตัวตรง
จ้ะวันนี้น้องแนนจะให้บนจะให้ล่างก่อน
จะเอาบนเอาล่างก่อนค่ะ FC ขอเสียงหน่อย จะเอา3ตัวบนก่อนหรือจะ2ตัวล่างก่อน
ขอเสียงนะครับ
คลิปเดียวไปเลยใช่ไหม
เอา
คลิปเดียวไปเลยแหละ
เอาบนเอาล่างเลย
เอาบนเอาล่าง
ควบเลย
เนาะควบเลย
ทีเดียวจบเลย
6กับ6 9
สดสด
โอ้น้องแนนนี่คำนวณสดๆเลยตัว
เร็วด้วยค่ะ
เร็วด้วย
ไม่รอช้า
เขียนมืออีสายน้ำอีกต่างหากเลยนี่
จบอยู่ที่69เน้นๆเลยข้างบน
ครับ
หางเดียวด้วยบน
เอาปากกาแดงให้เกลวงกลมหน่อยสิ
เดี๋ยวเราก็คัดใหม่เนาะ
แล้วก็สอง
เดี๋ยวก็ปริ้นออกมาใหม่
ตัวนี้เด่นๆคือ10แต้มล่างเหลือแค่2หางต้องตาม แต่ตัวเนี้ยเน้นๆเลยแต่นนี่ตัวเน้นตัวนี้นะตัวกันแค่2หาง10แต้มล่างเหมือนน้องแนนว่าต้องตามก็คือซื้อแต่ข้างล่างเลย
จ้ะจ้ะ
ก็จริงๆเนี่ยน้องแนนที่ทำออกมาว่า6 4 2 8บวกกันยังไงก็ได้ให้มัน10แต้มอันนี้59มันจะข้ามแค่งวดเดียวเพราะ59มาแล้ว5 55เหลือ91โอเค
สรุปตัวล่างนี่น้องแนนเน้นตัวไหนนะครับ
เน้นมี57ไปก่อนเลยงวดนี้เน้นๆเลยอันนี้ตัวกันแค่55กับ91เลข10แต้มล่างถ้างวดนี้ไม่มางวดหน้าเขาให้ตามเหมือนน้องแนนบอกว่าตาม37ต่อเลยนะถ้ามันยังไม่เข้าเพราะว่ามัน10แต้มล่างมันกำหนดล่างจริงๆด้วยหนูก็ไม่รู้ว่ามันมาได้ยังไงหนูก็เข้าจริงๆแม่นมาก
แม่นแห้ง
แม่นแห้ง
ครับผม
นี่งวดนี้มีอยู่แค่นี้69นี่
ตัวเดียวเลยนะ
ตัวเดียวเลยค่ะ
69บน
แล้ว3ตัวมันก็มีแค่2หางที่กลัวหลุดตอนนั้นที่เนนทำหลุดอ่ะหลุดแล้วมันมาออกตัวกัน3ตัวตรงอ่ะ
วันนี้คือ6 6 7แล้วก็6 6 9เนาะน้องแนนเนาะ
เอาแบบ
แล้วก็
คัดออกใหม่
เอาใหญ่ๆบ่
เอาแบบ
เอาสีแดงมา
เอาชัดๆเลย
เดี๋ยว
เอาตัวนี้ออกน้องแนนเอาตัวนี้ออก
มันนี่คัดเอา
คัดเอาคัดเอา
โอเคอันกระดาษ
ทั้งใต้
ทั้งใต้
อยู่ข้างลงอยู่ข้างลง
อาจารย์
หลายจัด
เดี๋ยวจะ
บน
สงสัยกระดาษที่มืดแล้วครับ
บน
เอกสาร
มาเบิดอยู่ที่น้องแน่นี่คือเก่า
น้องแนนก็เป็นคนสุดท้ายคือเก่า
สุดท้ายคือเก่ามาเดินมาห้องเล่นนี้กับว่าท่านเนาะ
เพิ่นสาบานมาหลายน้องแนนเพิ่นสาบานมาหลาย
คนรักก็เยอะเขาว่าคนรักก็เยอะคนเกลียดก็เยอะว่าเป็นอย่างรับได้เบิร์ดค่ะพี่น้องไว้ว่าอ้าวให้เลขบ่แม่นมันก็สิบ่ได้แม่นทุกงวดอะค่ะกันสั่นก็รวยกันเบิดทุกคนแล้วเนาะก็พอได้อยู่ได้กินไป
น้องแมนลองถอดที่นิดหนึ่ง
โอเค
โอ้โห
คนไหนหล่อที่สุดนะ
เมื่อกี้ฝนจะตกใช่ไหม
ฝนตกแบบนี้37แบบนี้37ล่างออกอะ
เอาน้องแนนลองใส่อีกที่หนึ่งสิ
เยอะ
โอเคเยอะ
สั่งได้คือก๋วยเตี๋ยวนี่เนาะ
โอเคเอาเนาะ
ชัดๆเอาสีแดง
เอาชัดๆของงวดประจำวันที่16
บน
บนเขียนบน
บน
เขียน16ตุลาก่อน
เขียน16ก่อนเนาะ
16ตุลา
ฉันชื่อน้องแนน16ตล
เออ
ตค
ตค
ตุลาคมลมจ้าลมเด้
กล้ามเนื้อเริ่มอ่อนแรง
ลมพัดตัว
น้องแนน
น้องแนน
คนสวย
จ้ะน้องแนนปะนี่สามตัวบนนี่เอาตัวนี้นะ
เขียนมาเลย
ตัวนี้เนาะค่ะอันนี้คือตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆเลย
โอ้ตัวใหญ่
6 9
6 7 6 6
ขีดตรงนี้หน่อยขีดนิดหนึ่ง
เก้า
เน้น
เออ
มาหลัง
ๆมาบน
เก้าบ
อันนี้บนนะคะ
ครับ
เอาหลังเอาหลังหน้าไหนเนี่ย
ล่างด้านต่อล่างเลย
ล่างเลยเนาะโอเคหา7ก่อนเลยเพราะมันเด่น57ตัวกัน10แต้ม10แต้มล่างมี55เหลือกับ55กับ91นะจ๊ะ
ต่อ
จ้ะ
เป็นน้องตามต่อเลยเด้อ
จ้ะ
แต่ตัวนี้เน้น
เขียนล่างเลย
5กับ91
ๆอันนี้
เน้นคือ
ล่าง
เน้นล่าง
วงกลม
หา
ค่ะ
โอ้57
ข้างบนข้างบนวงกลมตัวไหนบ้างข้างบน
ข้างบนตัวใดครับน้อง
เม็ดเดียวตัว6 9
มีเด่น 6 9
6
โอ้
9เม็ดเดียว
สี่เหลี่ยม
เม็ดเดียวเอาสี่เหลี่ยมเลย
บน69ล่าง57
มีอยู่ครับ
เอาแต้มแต้มน้อยๆหนึง
เลขไม่เยอะตัวเนาะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
วงกลมทับ
โอ้ชัดเจนเลย
แดง
ล่างด้วยอีกต่างหาก
57ล่าง69
ก็กลับค่ะวันนี้ก็ขอกลับแน่เนาะ
ครับ
กลับทิ้งไว้แน่เดี๋ยวกลับบ่กลับตับแตกเขาว่า
นี่เอาดูชัด
ดูแล้วครับ
ชัดๆเด้อพี่น้องค่ะ
อ่ะบรรยายหน่อยครับ
ครับ
อันนี้ก็หางเดียวข้างบน69สามตัวสามตัวก็คือกันแค่หางเดียวกันหลุด
ๆ669
ค่ะ อันนี้เลขสูตรคำนวณนะจ๊ะอันนี้พิจารณาเบิ่งเนาะเพราะว่าเลขมันออก6 5น้องเน้นมาเหลือเลข10แต้มล่างมันก็เหลือ55
อืม
ก็เหลือเลข55ที่น้องเน้นว่ามันเหลืออีกแค่3หางจาก37เป็นบ่37 55กับ91 37มาแล้วออกไปแล้ว ก็เลยอยู่55เลข10แต้มล่าง มันก็สิมาอีหลีเด้อล่ะ6 6 5มันข้างบนมันมาแล้วมันก็สิไหลลงล่าง55ว่า55กับ57อ่ะ ค่ะ
นี่ซ้ำนี่เองเนาะน้องแนนบ่หลาย
แต่มีสำ เองบ่ได้หลายนะคะ
ครับ
น้องแนนถือไว้น้องแนน
แล้วก็ 91
เคยติดต่อกี่งวดครับ
ถามนี่ค่ะ ถามหัวหน้าไงเลยเพราะว่าของปี67ที่หลังจากที่ปีใหม่แล้วมันบ่ตรงนั้นให้79
ครับ
79เน้นๆน่ะ ก็ออก79มาสองงวดติดของปี67เนี่ย
อืม
แต่หลังปีใหม่มามันก็เข้าอ่ะ
อืม
ก็ติดตามกันมาตลอดอ่ะ
ครับ
จะให้กันมาตลอดน้องแนน
ปี 66 12งวดติด
ใช่
โอ้
ปี66 12งวดติด
ก็12งวดติด
บ่เว้นเลย
บ่เว้นเลยถามเราได้เลยโอเค
แสดงว่าบ่เคยรุดติดครับ
รุดอยู่ค่ะรุดอยู่ก็สิรุดสองงวดก็มีรุดแน่อยู่ค่ะ
ไม่เกิน2งวดก็จะมาอีก
แต่ว่างวดนี้น้องแนนมาเลข6นี่ก็ยังนอนอยู่สองโตวอยู่
ยังสินอนนอนมาน
สิอนอยู่นอนมาอีกอยู่
อืม
บ่ดับ เพราะว่ามันออกแบบออก606 662 แล้วก็665อ่ะแล้วพี่น้องสิคิดเอาว่าน้องแน่นน่ะเฮ็ดใด667ก็มักตัวใดให้เบิ่งพิจารณาเอา667 669
ครับ
ให้สองชุดสามตัว
จ้ะ ถ้าสิรุด2โตวก็สิเหลืออยู่อาจจะเป็น569อันนี้ฟังเสียงน้องแนนเด้อเพื่อผู้ใด
ดูปาก
ติดตาม569ถ้าสิรุด6ตัวหนึงก็เหลือ5มันติด5หวยวันพุธคือติด5มี5แน่นอนค่ะ โอเคเนาะ
โอเคค่ะน้องแน่นครับชัดเจนเลยต้องทางล่างด้วยน้องแน่น
เป็นยังไง
ให้สามชุด
นี่ไงล่าง57 55 91ไง
ค่ะ
น้องแน่นอธิบายทางล่างหน่อยนึง
ค่ะนี่นะคะ
โอเค
ค่ะ
เน้นๆไปที่57
ค่ะเน้น57ก่อน
ตัวกัน
เลขล่าง
55 กับ 91
ค่ะใช่ค่ะ10แต้มล่างเนี่ย10แต้มล่างที่น้องแน่นว่า
ครับ
64 28 37ออกแล้ว
ครับ
แค่มันแค่หาเกามาขามแค่งวดเดียว
ตอนนี้เหลือ 55 กับ 91
ค่ะ เลข10แต้มล่างค่ะ
ถือว่าเป็นไม่ธรรมดานะครับ
ค่ะ
คำนวณสดๆให้เห็น
สดสด
จะ
สดจะ
ครับผมครับ
ค่ะ เป็นเลขคำนวณนะคะว่าแม่นเลขฝันแล้วนะคะ อันนี้เลขคำนวณเลยค่ะ
จ้ะ
จะบอกเลขฝันแล้ว
ท้ายสุดแล้วขอบคุณน้องแน่นเนาะนะครับ
ค่ะ
น้องแนนมากค่ะ
ที่มาเป็น
ก็ขอบคุณพี่น้อง FC เนาะคนไหนยังติดตามน้องแนนอยู่คือเก่าก็ขอให้มีโชคมีลาภทุกท่านนะคะ
ที่แบ่งปัน
ครับผมครับ
ค่ะ
ครับขอบ
ครับ
คุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ให้น้องแน่นถือไว้เนี่ยข้างหน้า
ถ่ายไว้
ภาพนิ่ง
ถ่ายรูปถ่ายรูปต้นถอดแว่นก็หน่อยนึงขนาด
เออโอ้ยงามเลยเนาะนี่สรุปบนกี่ตัวล่างกี่ตัวครับ
ส สาม
สรุปบนสองตัวบนน่ะคือ69หางเดียวค่ะ
ครับ
ให้หางเดียวเลยนะคะ
แล้วสามตัวแล้วครับ
ก็สามตัวก็จะมีสองหางค่ะ
ครับ
ค่ะ
มีอะไรครับ
โชว์เลยนะคะ
น้องแนนรักตัวไหนที่สุด
น้องแนนรักตัวไหนที่สุด
คือตัวนี้เลยมากมากเลย
น้องแนนรัก69
ค่ะ69
เม็ดเดียวเลยนะจ๊ะ
เม็ดเดียวเลยค่ะ69
แล้วล่างเราเน้นตัวไหนครับ
57ค่ะ
ล่าง
57
เน้น57นะครับ
แต่ตัวกันสองหางก็คือเลข10แต้มล่าง น้องแนนบอกว่าเหลือแค่อีกสองหาง
ครับ
ค่ะ
เมื่อกี้ก็59นะ
59ก็เป็นไปได้เนาะ
ครับ
น่าจะเป็นไปได้นะคะ69 เนี่ย
ชอบ
เก้าเนี่ยเก้าเนี่ย
ก็สวยนะคะก็สวยนะคะก็57
สวยเสมอครับ
บน69ล่าง57ครับสำหรับวันที่6ตุลาคมขอบคุณน้องแนน
น้องแนน น้องแนนฟันธงให้เนี่ยฟันธงเอาแบบฟันเอามือสีดีกว่าน้องแนน
โอเค
คือตอนนั้น
ถ้าพี่น้องอยากจะเสื้ออีหลีก็คือว่าให้ฟันธงให้เลยเนาะคือ วันนี้ชอบ69หางเดียวบนค่ะ
จ้ะ
โอเค
สาธุก็ได้
นะคะ คนลุกคนลุก
ลุกเลย
คนลุก
น้องแนนปะทา
แจ้งกับโทรศัพท์เขามาเนี่ย
น้องแนนน้องแนน
โทรศัพท์ในกระเป๋า
น้องแนนสดเหรอ
เดี๋ยว
โทรศัพท์ขอโทรศัพท์น้องแนนนะคะ
รีบลงสดเลย
รีบลงสด
ลงยังน้องแนนเอาลงเอาลง
โอเคฟันน้ำเขาอยู่ฟันน้ำเขาเสียเออ
ฟันให้เขาเนี่ย
อย่าฟันหลาย
น้องแนน
จ้ะ
พูดตามพี่เด้อ
โอเค
ฟังจำได้ให้ก่อน งวดนี้หกมันบนหนีไปใส่นอนแองแมงจัดเลย69แค่นี้นะจำได้เนาะ
พูดก่อน เดี๋ยวพูดก่อนพูดถูกไปเอาพูดก่อน
จำได้บ่
หนึ่ง
งวดนี้
งวดนี้
หกมันบ่ไปใส่ยังนอนแอง
หก มันไปใส่มันยังนอนแองแรง
เออ
คือ
69ตัดไป
จัดไป
เออ
จำนี่
เดี๋ยวทำก่อนหนึ่ง
เอาหมด
สอง
5 4 3 2 1
งวดนี้หกมันบ่ไปใส่มันกะสินอนอยู่คือเก่ากะสินอนอยู่69ฟันธงจัดไปเลย
แม่นยังไม่พออีกเลยฮะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ69ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแบบใหม่พัชรี
พัชรีพัชรี
69ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาหก
เดี๋ยวนะมานี่หนูตรงนี้ค่ะสิขอถ่ายรูป
เอาถ่ายรูปหมูถ่ายรูปหมู
ถ่ายรูปหมู
ถ่ายรูปหมู
ที่ได้ฉลองกันมาจำหน้าตาใดสินะถ้าเป็น69มันมากับเด็กคาราเบลมันมา
เอาถ่ายรูปหมู
มาขอถ่ายรูปเลยนะมาถ่ายรูปกับอันเอฟอันนี้นะมาถ่าย
ยูทูบเบอร์
เบอร์ถ่ายให้เขาเนี่ยอันนี้ขอแบบว่า
มุมแดงมุมแดง
สิเป็นถ่ายไปเป็นที่ระลึกเด้ความทรงจำ
เอามันดินก็มั่งนะพี่
เป็นความทรงจำ
ให้คนถ่ายอยู่พูด
มาอยู่ที่มาอาทิตย์เอากล่องลงก่อน
ความทรงจำ
เอาขากล้อง
ไอ้ตัวสูงอยู่ข้างหน้าไอ้ตัวต่ำอยู่ข้างหลัง
เหนือ69นะนะคะ
เอาเด้อ
น้องแนนรักยามใส่
เออสองสาม
ได้ป่ะน่ะ
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังน้องแนนเฮ็ดหยัง
โอ้หนักแฮง
หนักแฮงไหนล่ะ
โอ้หาปลาค่ะพยายามปลามาปลาบ่จักสิได้ปลาจักสิได้หยังเด้อพี่น้อง
เขาห่มเขาห่มเขาห่ม
เขาห่มก่อน
เขาห่ม
เขาห่มก่อน
เดี๋ยว
เขาห่มบ่
หนักหนักหยังบัดนี้
เอาต้นเอียงอยู่แน่
ใส่
ไปยังเมื่อกี้ไปยัง
หันมาไปเบิ่งแน่น่ะ
เมื่อกี้ไปยังนะ
ได้หยังล่ะ
ไปหายามปลา
ไปหายามปลา
ได้ปลา
จักสิได้ปลาจักสิได้หยังมาเดี๋ยวจกเบิ่งก่อนเด้อว่าสิได้อีหยัง
จกเบิ่งก่อน
ปลา
จกเบิ่ง
ปลาถูก
ได้บ่ละปลา
โอ้ปลา
ก็มาดิ้นตาม
ปลาคือบ่ได้เนาะ
เอ้า
ดิ้นหยังล่ะดิ้น
เนาะแบบอีหยังเนี่ยดินใส่มือหล่น
ดินใส่มือ
ไม่หยังล่ะ
ปลาเป็นเส้นบ่
เอ้า
อ้าวมันก็เป็นจังซี่น่ะ
เอา
ได้69นักอ้นต้นมือเลยแหมใส่มือแหมกระโดดใส่มือเลย69งวดนี้
โอ้
นักอ้นต้นนักอ้นต้นเลยเนี่ย69บนงวดนี้
69บน
ค่ะ69บนเด้อพี่น้องนี่นักอ้นต้นเลยเต็ม
โอ้ย
เต็มเลยเนี่ยเต็มเต็มเลยเด้อนี่
เต็มคาราเบล
ค่ะเอาไว้ต่อเด้อเอาใส่ไว้ก่อน
ไปหาปลาได้
หาปลา
หาโศกได้ไปหาปลาบ่มันได้หมานโศกหมานลาบเด้องวดนี้
ตัวไหนว่าให้แห้ง
ตัวไหนบอก
69เด้อพี่น้องเอ้ย
แพ้กดดันแน่
69เด้อ69
เก้า
69เอาออกไหม
เอาออกมาอีก
เอา69 69ได้69นักต้นต้นเลย
69นักอุ่นต้น
เก้านักโอนต้น
69ข้างล่าง57
โอ้
เด้อจ้ะ
ค่ะ พี่น้องชัดๆ
เชงเลย
ค่ะแคปหน้าจอไว้ค่ะ
ชัดเจนชัดเจน
ค่ะ
69 69 69
69
เออนี่นี่เออนี่นี่
69
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่ง
69
บน
69บน
เออ
ล่าง
ล่าง57โอเคค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พ่อ
นั่น
เอาจังซี่บ่ถึงว่านี่ข่อยสิแก้สินเลียน
นี่วะ
รูปนี่อยากอายคน
ที่ตรงนี้ได้ถอยท้ายคุณลอตเตอรี่นี่
รูปอย่างนั้นเนี่ยรูป
มันก็ชัดเลยโทรศัพท์ติดติดกันแหละเออเดี๋ยวกันบูด